จะกินตอนนี้บอกตำแหน่งก่อนนะเพื่อน แต่เมื่อกี้ทำกูตกใจ เล็กน้อย
ตำแหน่งยุ้ย เหมือนเดิม
ฟาเรนติโน่ไหม
กูแบนตัวนี้ได้ ว่าแบนตัวนี้แม่งได้เฟี้ยวดิ
แต่ว่าฟาเรนไม่ค่อยเท่าไหร่วะ
แต่ถ้ามึงอยากเกมตามทุกรอบก็อย่างนั้นละเล่นแบนยุ้ยไป
เย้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  ไม่รู้อ่ะกูปล่อยให้เป็นโชคชะตากำหนด แม่นที่อะไรดีวะเหลืออะไรเหลือเคนเคนอยู่หมวดไหน
เคนแล้วแต่เคนโคตรกากยังไม่ต้องแบนหรอกมั้งไอสัตว์ดูก็เล่นดิ
เคนหมวดนี่ไงกูไม่ต้องแบนหรอกแล้วปล่อยให้โชคชะตากำหนด
ก็ไปเอาหน้าให้มันเห็นขนาดนั้นมันก็แบนทิ้งดิ
อะไรก็แค่โชว์เฉยๆว่าแบบโอ๊ยมียุ้ยนะมียุ้ยนะอย่าลืมแบนนะ
เฮ้ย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  เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ยสัส
แบบใดวะ
แถวที่ห้าเปล่าแถวที่ห้าว่า
เราจะเมทห้าส่วนปะล่ะ <laughs> โอ้ใจเย็นใจเย็น กดมาดิเพื่อน
กูต้องเล่นเฮียอะไรเนี่ย
ครับกดมาครับกดมา
เล่นที่อะไรดีวะนึกไม่ออกวะ
ครับ
กูเนี่ยจะเล่นที่อะไรดีไอสัตว์
ครับกดมาแครี่มึงเออสวย
ก็ตัวเหี้ยอะไรชนะขนาดนี้นะ
มีหน้าอีกแหละเฮีย
มันกดมีหน้ามาเจอมึงเลยป่ะครับ
โอ้เออว่ะ
แล้วกูต้องกลัวไหม
ต้องกลัวหน่อยก็ดีไอ้เหี้ย
กลัวเถอะ กลัวเถอะ
อ่าโอเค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 
กลัวหน่อยก็ดี นครหรืออ้อยดี นครแล้วกัน
แม่เย็ด กดตัวถึกมาก็มีดู damage สองตัว กดตัวถึกมาแม่งก็มีตัวไคสองตัว
หา
กดถึกจะจบมามึงอะไรวะเนี่ยทีม
อ๋ออีลินกลางว่ะน่าจะอีลินกลางคิดว่า เห็นเขาเล่นกันอยู่อีลินกลาง อีลินกลางตึงวะ
ลงทั้งสองฝ่ายจะตายทั้งคู่ไอ้เหี้ยโคตรแย่
เซ็กซักตีเซ็กซักตี พี่ดาวนะพี่ดาวนะ เอ๊บอุ้ยสวยจัดตายหมด
นี่ถ้ากูอยู่น่าจะได้สักตัว
แต่เลือดมึงน้อยมากนะตะกี้ น่าจะแลกน่าจะแลกกันอ่ะ
อย่างน้อยได้ฟิกรวบ อยากได้รองเท้าอ่ะ แม่งเอ้ยถ้ากูหนีเอาเงินไปเอารองเท้ากูได้ของโรมโคตรช้าเลย เหนื่อยว่ะโรมอ่ะต้นเกมอ่ะ ใครวะใครเขาคิดวะ
มันเหี้ยเลย
แย่เลยที่ อารีนาออฟไฟเตอร์โรมไม่ต้องมี
เรามังกรนะ แวนได้ปะแวนได้ปะเราเลิกแวนเราเลิกแวนมันจะเดินมันเดินออกมา
กูแม่นมากกูแม่นมากกูแม่นมากมีตัวเดินแอลซ้าย
ไอ้ที่ข้างบนโคตรเยอะไอ้สัส
เหี้ยนิดเดียว
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
เวทฟ้าต่อเลย คิวขอได้ปะ
มันน่าจะเวทกูเหมือนกันวะจากที่กูเห็น minimap อะ
งั้นเอาไปเลย
ก่อนได้ปะ
จะตายอยู่แล้วมาพันนินแล้วเพื่อน
ไม่มีผลิตไอ้เหี้ยเกือบ เฮ้ยเอาได้ปะแวนน่าโดนจัด
ไม่ได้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 
กูไม่มีฟิกแล้วนะ
อีลินน่าจะเอาฟ้ากูไปนั่นเนี่ยเอาไปละ
ก็เอาอีลินคืน
เอาคืนทำไมเฮียไอเกมก็มีอยู่ นี่ไง
เกมถอยมาก
ก็หาเอาฟ้าเกมไงเลยเอาชีวิตมันคืนมา
กูจะเป็น double ฟ้าไงไอ้เหี้ยเด้งมันรัวๆ อ่ะกูกำลังไปซ้อน
อะไรทำ
ใน3
จะไปทำอะไรเลนกลางก็เลนกลางเคลียร์ไวจัด
2 1ไอ้ที่งัดไม่ถึงไว้สัตว์ skill ไม่สั้น
อีลินเมดเหรอ
กูตายวะ
อีเลนกลาง
โอ้โห
โอ้มันฝืนจังวะแบบกูอยากไล่รองเท้าอ่ะ แต่รองเท้าราคามัน200 กว่าอีกเก็บอีกหน่อยหนึ่งกูได้ของโรมเลยเนี่ย
ฉันเลือกอะไรได้ไหมอ่ะ
เหนื่อยว่ะเป็นโรม
เยอะจัดระวังเด้อเยอะจัดเด้อ
ใครบอกเป็นชีวิตที่มีอิสระว่าเล่นโรมอิสระที่มีค่าครองชีพอ่ะ
อิสระแต่ค่าของชีพสูงนี่เหี้ย
เออโคตรเย่
โอ้ยโทษ
ตัวปลาตัวไหล ใครทัก เกิดใหม่เป็นองค์ชายนั้นตอนที่7สัตว์เดอยูทูบแจ้งเตือน
โอ้ย
เยอะ
โอ้
เอาไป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 
กูโดนตันโดนเหี้ยอะไรหมดเลยกูไปไม่ได้
ไม่เป็นไรเพื่อนกูไม่เห็นไงก็ถ้าไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็ต้องตายอยู่ตรงนั้นแหละ
นั่นแหละแบบที่กูโดนนั่นแหละนั่นแหละแบบที่กูโดนไอ้เหี้ย
กูด้วยไอ้สัตว์ ไม่เป็นไร อย่างน้อยกูได้คีปมาคีปมันไม่ชน
รู้ยังว่ากูโดนแบบไหน
ไม่รู้ว่ะไม่ได้มองเมื่อกี้หลับตาเล่นอยู่
อ่าพอคนเก่ง
เปิดป่าใกล้สุดแต่ไม่มี skill map มืดเกินนี่แน่โอเค
กูก็นึกว่าไม่จะถอยมาอีกไอ้เหี้ยกูก็เลยยิงเผื่อมึงเสือกไปกันก่อน
แวนคนเดียวนะล่างแวนคนเดียวนะ
กูก็คนเดียวเหมือนกัน
ไอเลนโผล่กลางนะไอ
ท็อปเมียติ มีนี่ว่ะ มีมีหน้าอยู่ตรงนี้ว่ะ
เฮ้ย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 ไม่เดินไม่เดินมาไม่เดินมาไม่เดินมา
ไอเลน60% นะไอ
มันต้องเดินอยู่แล้วเพื่อน
ป่วยไม่ทันไอ้เหี้ย
ไม่กูไม่ยอมจ่ายฟิกเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่ต้องจ่ายก็ได้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
มันเสียเวฟล่างอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่เวฟล่างเวฟบน
ยไม่ได้ขยับมันกูจะโดนแบบที่ไอ้คอปโดนว่ะแต่กูไม่มั่นใจคอปไปโดนอีกทีดิ
ไอ้เหี้ยล่าง กลางได้ปะ ล่างแตกสี่
ไม่ได้อีลินยืนกลางแตก
ปิดล่างก็ไม่ทันวะ
มีขโมยสองตัวว่ะ
มีหน้าไปกลางนะ
ไม่มีละเอ้ยไอสัตว์นี่
สามกลางสามตัวนะ
คิดว่ารวบได้นะ โอ้ยโดนตันโดน ไอ้หยานมาหยานเปิดติ
กูไม่อยู่นะเพื่อนกูออกมาแล้วนะไหวเปล่า ต้องไหวนะ
ไหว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 เอ้าไอ้เครียดไหม
หยานเอาไหวกับมัน
คุณนึกว่าไอจะแปลงเป็นคน และบึ้มมัน
อื้อแน่ไอ้สัส
เวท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 
อยากได้ปลาฟ้า
อีลินมาอีลินมาอีลินมา กูเล็งอีลินอยู่เนี่ยไม่จ่าย skill เพราะเล็งอีลินอยู่
Nope. โอ้ยใครได้วะ
อ้าวโหกูได้แต่กู นิดเดียว
ที่ถามเพราะว่ากูอยากได้
เมื่อกี้กูเลือกได้เนี่ยว่ากูจะ สัตว์กูเลือกไม่ถูกไอ้เหี้ยมันมีแวนขวาก็มีแวนกลางก็มีตรงนั้นก็มีอีลินไอ้เหี้ย กูเลือกอีลินแต่อีลินไม่ตายถ้าเลือกแวนอาจจะตาย เลือกแวนอาจจะตายแต่ไม่ได้คว้า
กูอยากได้
มึงจะเอาอ่ะมึงเอาไป
กูอยากได้ อยากได้
ขอแค่ไม่ตายภายในจนกว่าฟ้าจะหมดเพื่อน ขอมากไปปะ บนเยอะจัดอะ
มากไป นับได้เลย20 วิ
ขึ้นเขาไปดักหมูเถื่อนหลบมาเรือนไปกระเดือนตรงแบตไม่ตันถึงนองเดือนปองแป๊ดแป๊ดไม่
กูออกให้แล้วเพื่อน
กลางได้นะ
ตันถึงนองเดือนปองแป๊ดแป๊ดมือ
อ้ายกดทุกปุ่มที่มีไอ้เหี้ยเกือบตาย
ไอ้อีลินเติมไม่ทัน
เย็ดเข้
ถึงกูถึงกูถึงกูถึง
สวย
สวยเพื่อนงั้นอะไรไอ้เหี้ย
อุ้ย
ทีสองทีมันก็ตายเออนั่นแหละไอ้
รินมัน
ตัวอะไรวะ อ๋อ
ได้แม่งเลยได้ปะ
ลบได้นะ
กูไม่เอ้ยกูไม่อยู่นะเพื่อน กูช่วยรอช่วยอยู่
เออเออติดหินติดหินติดกำแพง
บนแตกจ้าเบบี
ดูก่อน
จำคำกูไว้กูยิงตัวไหนฆ่าตัวนั้น
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
โดนโดน ไอ้สัตว์แต่มึงยิงมีหน้าฆ่าลำบากอยู่นะ
ก็แข่งไม่ทัน ไอ้เหี้ย
เชี่ยเพื่อนกูยิงตัวไหนครับตัวนั้นไอ้เกมไอ้คอปยิงโดมิน่าไป
โขยเอ้ย
ไปฆ่ามัน
ตัวอื่นได้ไหมอะ มีตัวอื่นอีกไหมอะ
เอาตัวอื่นเหรอ
เฮ้ยเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อย่าหลัง
กิ้งก่ากิ้งเกือนะ
เอาไอ้อย่างนี้
มันมั่นใจมากมัน
กิ้งก่า
จบแล้ว
มั่นหน้าอะไรวะไอ้เหี้ยฮะ
กิ้งเกือนะกะนะกะ
มันเหี้ยอะไร
โดนรถเกาะไปมันก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน
เราจะเข้าป้อมเลยเพื่อน
อ่ะ
เจ็บ
ตายว่ะ
ไงพยากรณ์มั่วจัด
ไอ้เหี้ยคีบมันไปไวเกิน ครับอย่าโดน skill อะไรครับลองเกาะหัวครับยืนห่างยืนห่างครับยืนห่างระวังเกาะหัว
เอาอีลินเอา ไปแล้วพอ
อ๋อวับใส่เขาอีกเหี้ยใจเย็นเพื่อนเขายังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยเพื่อน
ลินฟิกหลบกูเฮีย ตัวคอก ตัวคอก
ตัวข้องเอ้าเหี้ยเอ้าตัวข้องเล่นมึงเลยไอ้สัตว์ลาก่อน <laughs> มังกรเลยเพื่อน ไอ้
ตอนนี้กูวิ่งเท่าไหร่
ไอ้หนีสุดเลยไอ้หนีสุดเนาะ
400ถ้ากดนี่วิ่ง600ถ้าอยากไวกว่านี้โอดิน
ซอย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 ลบกลุ่มลี นะครับเอาแดงว่ะ กูเหลือไว้แล้วกันนะ
เยอะจัด ไปแล้ว
กูเห็นตัวอะไรอยู่เลนบนว่ะแบบ
ไอ้หยาเนี่ย
โอเค ยากหน่อยน้อง พอดีคลิปมันเลือกพี่
ที่หยาดมันไม่ใส่กูอ่ะมันมาเคาะกูหนึ่งทีแล้วมันก็ไป
มันกลัวไอ้เหี้ยมันยังไม่มีของ
มันไม่ได้กลัวกูมันกลัวหลังกู
ดูดิว่าใครน่าโดนอุ้ย เล่นเหรอเพื่อน ไอ้มันอันตินะอีเลนอันติแล้วนะ โอ้โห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 
ดาบฟ้า มันมีอะไรด้วยความเร็วเคลื่อนที่มั้งวะนอกจากไออาร์แล้วก็โอดิน แล้วก็ฟ้าวอ่ะ
ขวานสโล <laughs> อันนี้พูดจริงแต่อันนี้ไงชิวออฟร้อนไงเอ้ยชิวออฟไม่เพิ่มเหรอเพิ่มเหรอวะ
ใช่เหรอ
ไม่เพิ่มดิชิวออฟมันลดฝั่ง่ตรงข้าม
ชิลออฟลอสไม เพิ่ม ไม่เพิ่มเราแต่รถเขาก็ช่วยเอากูออกแล้ว
ลด สะท้อนไหมตอนนี้ออกสะท้อนก็ดีนะเอ้ย สะท้อนสะท้อนก็ดีกูว่า ดูจาก กูไม่ยอมซื้อไฟเลทูนนี่หว่าไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ตังมันเหลือ
แต่กูล็อกไว้ที่ดาดฟ้าแล้วอะไอ้เหี้ยกบดาดฟ้าใช่ปะ
ๆเฟี้ยวดีรออะไรอ่ะ
แต่สัตว์กูเบียร์เทียมรวมแล้วที่เกียจสับอะ
สัตว์เอ้ย มันไม่เอากูวะกูงง
เพื่อนอยู่ไกลเพื่อนอยู่ไกล อยู่คนเดียวเนี่ยมีหน้าโอ้ไม่ละมาละมาเพื่อนละ
กูเล็งแอโร่ไอคอปอยู่ว่าโดนใครจะไม่โดนเนี่ย พร้อมใส่อะเมื่อกี้
เดี๋ยวป่ะมันจังหวะเซอร์ไพรส์ป่ะ
เออครับ
เซอร์ไพรส์ป่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพื่อน
เซอร์ไพรส์มาฟักเก๋ออะ
อยู่นั่นหมดเลยนะ
อะไรห้าอย่างเงี้ย
มีคนตกขบวนปะเนี่ย
มันจะไปแล้ว
สวยเพื่อน
ลุกได้นะ
ฟิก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 
ตาย ตาย ตัวอีลินเนี่ยหลุดขบวนเนี่ย
สวยเฮียน้อง
แต่ทันจิโร่คง
ทันจิโร่เหรอทันจิโร่คุงเหรอ โอเคกูมีเกมที่เอาไว้ ลงละ Nakroth เอ็กเนี่ย